เมื่อคุณนะครับ เริ่มต้นที่จะทำเว็บไซต์นะครับด้วย Joomla สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือว่านะครับ ต้องหาโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการติดตั้งมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม Appserv นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ติดตั้งเพื่อจำลองเครื่องให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ กับตัวที่สองก็คือตัวโปรแกรม Joomla นะครับ ในส่วนนี้ผมจะสอนวิธีการติดตั้งจำลองเครื่องให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ วิธีการติดตั้งให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องใช้นะครับ ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Appserv ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ฟรีนะครับ เราจะหาดาวน์โหลดนะครับ ได้จากเว็บไซต์นะครับ appserv network dot com นะครับ แล้วก็กระบวนการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งเราสามารถไปอ่านได้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ appserv network dot com เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปนะครับ และอธิบายไปด้วยดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็มาอ่านได้เพิ่มเติมจากเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของคำอธิบายนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ เราก็ไปเลือกเอาเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เราก็ใช้เวอร์ชันนะครับ อาจจะเป็น สองจุดห้าจุดสิบ นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมา แต่ในที่นี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้าจุดเก้า นะครับ เราจะใช้จุดห้าจุดเก้า หรือจุดสองจุดห้าจุดสิบ ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ย ทุกๆ ครั้งนะครับ ผมอยากจะให้พวกเรานะครับ ไม่ว่าเราจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งไปนั่งที่เครื่องไหนนะครับ ขอให้พวกเรานะครับ เช็คคอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือยังนะครับ วิธีการเช็คอาจจะพิมพ์ได้สองวิธีคือพิมพ์ localhost นะครับ กับพิมพ์ว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หรือหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราพิมพ์เสร็จแล้วก็ enter ใช่ไหมฮะนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ enter ดูนะครับ refresh ดูนะครับ ถ้าเป็นประมาณนี้แสดงว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยยังเป็นคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับ ยังไม่ได้มีการติดตั้งตัวโปรแกรม WebServer เพื่อจำลองเครื่องให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทีนี้กระบวนการนะครับ มันง่ายมากเลยนะครับ แค่เราดับเบิลคลิกไฟล์ Appserv นะครับ ซึ่งโปรแกรม Appserv เนี่ยนะครับทำการติดตั้งนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะเอาโปรแกรมฟรีนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มาให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการต้อนรับนะครับ next ไป เป็นการอ่าน license นะครับเราก็ next ไปนะครับ ทีนี้มันจะบอกว่า local นะครับ install location นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าให้เลือกตำแหน่ง ที่เราจะติดตั้งโปรแกรมลงไป ก็คือในที่นี้คือ ไดรฟ์ C ชื่อโฟลเดอร์ Appserv นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโดยใช้ browse เข้าไปเพื่อเลือกนะครับ ว่าเราจะติดตั้งที่ไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับ จากนั้นในที่นี้ผมใช้ default นะครับ แล้วก็ next ไปได้นะครับ นี่แหละครับ นี่คือ component หรือส่วนประกอบของโปรแกรม มันจะมีอยู่ สี่ โปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัวที่ หนึ่ง ก็คือ Apache ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น WebServer นะครับทำหน้าที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ อีกตัวหนึ่งก็คือ MySQL นะครับ Database ตัวนี้เป็นฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลนี่คือมันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างของเว็บไซต์นะครับ อยู่ในตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าโปรแกรมฐานข้อมูลหรือ Database นะครับ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ที่ Joomla เนี่ยมันจะเก็บข้อมูลลงอยู่ในนี้นะครับ ส่วนตัวแปลภาษา พี เอช พี นะครับ ก็จะแปลโค้ดที่เขียน Joomla นะฮะอย่าลืมว่า Joomla เนี่ยมันสร้างโดยใช้ภาษา พี เอช พี เพราะมันต้องมีตัวแปลภาษา พี เอช พี ถูกไหมครับ ทีนี้ Database เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวจัดการ Database เราเรียกว่า พี เอช พี MyAdmin นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับสร้างฐานข้อมูลนะครับ เข้าไป create ไปลบไป delete ฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้ให้เราให้เราเลือกทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ แล้วก็กด next ไป เมื่อเราเลือกทั้ง สี่ ตัวและกด next นะครับ มันก็จะเข้าสู่ตัวที่ หนึ่ง ก่อนเลย ตัว Apache ถูกไหมฮะ Apache Server เป็นการใส่ข้อมูล information ให้กับตัว Apache นะครับ Server name เนี่ยนะครับ ค่า default ปกติมันจะตั้งชื่อว่า localhost นะครับ ให้เราใส่ localhost นะครับ ตรงนี้อีเมล อีเมลของเรานะฮะ หรืออีเมลของ admin นะครับ ในที่นี้ใส่อีเมลเราไปก็ได้นะ พอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อก็คือพอร์ต แปดสิบ โอเคนะครับ กด next นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ นี่คือฐานข้อมูล Database นะครับ ที่ที่เก็บข้อมูลของเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจำ password ตัวนี้ให้ได้นะครับ ถ้า password เราตัวนี้เราจำไม่ได้เนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเราต้องติดถอนใหม่แล้วติดตั้งลงใหม่นะครับ สถานเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคนระบุสิทธิ์ว่าเราจะไปใช้ Database เราต้องรู้ password นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ทราบหรือเราจำไม่ได้เนี่ย เราต้องถอนใหม่และลงใหม่นะครับ ในที่นี้นะครับที่ผมบอกพวกเราว่าไม่ให้ป้องกันความสับสนนะให้ให้เราตั้ง password เหมือนกันหมดเลยนะครับ password ที่เราใช้ก็คือนะฮะที่ที่ที่เรียนในห้องก็คือ S T U ใช่ไหมครับ R M U T T นะครับ S T U นะครับ R M U T T S T U R M U T T นะครับ พิมพ์ครั้งที่สองนะ re-enter ใช่ไหมคือใส่ password ใหม่ ย่อมาจาก student ราชมงคลใช่ไหมฮะ R M U T T นะครับ เมื่อเราใส่ทั้งสองนะครับ เหมือนกันแล้ว แล้วก็ next หรือ install ไว้ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรม Apache Database นะครับ พี เอช พี แล้วก็ พี เอช พี MyAdmin ให้ทั้ง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็รอโปรแกรมนะครับในการติดตั้งนะครับนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วขั้นตอนนี้มันจะบอกว่าให้ start ตัว WebServer เลยไหม ก็คือ Apache ใช่ไหมฮะ เป็นตัว WebServer ให้ตัว WebServer เริ่มทำงานเลยถูกไหมครับ กับ Database ชื่อ MySQL เริ่มทำงานเลยนะครับ ก็ start ทั้งสองตัวแล้วก็กด finish นะครับ โปรแกรมก็ทำการ start ตัว Service นะครับ ของตัว Server กับ Service ของตัวฐานข้อมูลนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปยังหน้านะครับ ที่เราทำการ test เซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราอาจจะเปิดโดยใช้ตัวเบราว์เซอร์ของ Google Chrome หรือใช้ตัว ไอ อี ก็ได้นะครับ เช่นในที่นี้ใช้ Google Chrome นะครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็นะครับกด Enter ก็ได้นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราติดตั้งผ่านแล้ว หน้าตานะครับ หน้าจอของเบราว์เซอร์ก็จะปรากฏหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เรา test ได้ สอง วิธีถูกไหมฮะ หนึ่งสองเจ็ด นี่คือ ไอ พี address กับใช้วิธีของพิมพ์ localhost ใช่ไหมครับ จากที่เมื่อก่อนที่เราไม่ติดตั้งเนี่ย มันเป็นหน้านี้ใช่ไหมพอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา นี่เท่ากับว่าเราเตรียมเครื่องนะครับของเราเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น WebServer พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ นี่คือเราเตรียมเครื่องเราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมเป็นเซิร์ฟเวอร์ พร้อมทำงานแล้วนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะเจอนะครับ เวลาเราเข้าไปเช็คเครื่องดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าในเครื่องนั้นได้มีการติดตั้งตัว WebServer ไว้ถูกไหมฮะ และทีนี้เราจำไม่ได้ว่าคนที่เขามาติดตั้งเนี่ยเขาใช้ password อะไรนะครับ หรือเรานะครับ จะเข้าสู่ Database ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทราบ password เราก็เข้าไม่ได้ถูกไหมฮะ บางครั้งบางบางคราวเนี่ยเราก็มาเปิดคอมพิวเตอร์มาปุ๊บเขามีคนอื่นมาติดตั้งไว้อยู่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อความแน่นอนนะครับ ให้เราถอนโปรแกรมก่อน แล้วก็ลงใหม่นะครับ ตาม step ที่ที่พูดมาเมื่อข้างต้นนี้ ถูกไหมครับ ซึ่งกระบวนการถอนโปรแกรมเนี่ย รับชมได้ในตอนที่สองนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คือการติดตั้งตัว Appserv นะครับ เป็นการจำลองเครื่องให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ ก็เสร็จสมบูรณ์ นะครับ ติดตามตอนที่สองคือถอนโปรแกรมนะครับ